ตั้งอยู่ผู้เดียวจนเทือนอยู่เอาจัดการ นี่ สวัสดีครับ พ้อกันยามเช้าครับพี่น้องครับ หลังจากฝนตกลงใหม่ๆครับ พาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้ไผ่ป่าใหญ่ครับมื้อนี้ครับ ลองมาสำรวจเมืองป่าทางนี้มันบางครับ ผมว่าป่าบางมันน่าจะเริ่มเกิดแล้วเอาจังใดก็เป็นกำลังใจผมนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ Facebook กับผมนำนะครับเด้อเอาไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับผม มาทางนี้ครับ มีอีหลีครับพอได้หา เอาซ้ำเนี่ย นี่เอาแล้วได้หาหน่อไม้ใหญ่แล้วครับ ทางนี้ครับอีกหนึ่งหน่อสวยๆครับ แข็ง นี่ ปาดตำหลายมันจนถือตามัน หน่อใหญ่อยู่ด้วยครับ โอ้ขาวจั๊วะ หน่อใหญ่ครับลงทางนี้ครับ นี่ครับ หน่อนั่งดินอ่อนๆหมด อ๋อ นี่ อยู่ข้างในครับ ถ่ายรูปกันครับเอา งามเลย นี่หน่อนี่ เอาไว้ครับ มันบ่ใหญ่ ลงเทิงก่อน พี่ สอง ทางนี้ครับ สุดยอดครับ สี่ครับอยู่นี่ ทางนี้อีก ห้าหน่อ โอ้โห สามครับ สุดยอด สี่หน่อครับ ที่จริงก็มีอีกอยู่หน่อนี่มันน้อย ผมเลยบ่อยากเอา ตกน้ำ ไปครับ ลุยน้ำต่อครับพี่น้องครับ ลงไปทางพี้กัน โอ้ โทษ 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 อย่าหลีบนะ ป๊าดครับพี่น้องครับ เบิ่งหน่อนี่ หน่อบักใหญ่ ตั้งอยู่ผู้เดียวจนเทินอยู่ เอาจัดการ นี่ โคตรใหญ่เลย สอง ตาแรก ได้ทำนี่ครับเกือบ เต็มถุงไฟ เบิดแล้วครับปลานี่มันปลาบ่กว้างเดี๋ยวสิย้ายปลาใหม่ครับ ไปกินข้าวก่อนครับ เมื่อกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว มาปลาข้างในเนี่ยครับโอ้ไปยากจังหน่อย ก่อไผ่มันล่มลงครับ ทางมันก็แคบพร้อมทางแบบ ทางงัวเก่านะครับทาง เบิ่งข้างหลังผม มาหนาจะเล่นเป็นช่องน้อยๆนะครับ มาเป็นทางงัวเที่ยวนะครับ อันนี้ผมจะไปจอดรถไว้ข้างหน้าพุ่น ที่บ่ปลานี่คันคนมาหาก็สิพอมีอยู่ นอนนี่ครับอันนี้อยู่นอกๆครับสงสัย บ่มีคนมาครับทางนี้ แต่ข้างหลังครับผมหาละคนหา นี่มีคนมาหาละ อยู่ข้างในเนี่ยครับนอนงามๆเลย ว่ามันนอนหน่อยๆ ทางนี้ครับ อู้นอยู่ข้างในครับ ส่วนนี้คนบ่มานะ หน่อไม้จนยาวเลย หมุนไป นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเห็นอยู่นอนหนึ่งครับ นี่ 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 กำลัง งามๆเลย สีชมพูออกใหม่ครับ มันขวาง นี่ งามบ่ครับ โอ้ อ่อนแฮงเลยนะครับ หน่อไม้ถืกฝน ตัดแก่ผลเอา นี่ ไปครับ หมุนเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน กล้องผมอยากสั่นหยังอย่าวายผมนะครับเด้อ เพราะว่ามันเกาะง่าไผ่ครับ เอา นี่ครับพี่ งามๆเลยพี่น้องครับ มีสอง สามครับผม งามแฮง มาทางนี้ครับ หน่องามเหมือนกัน โอ้โห ปาดเข่าดีดีพี่น้องครับ นี่แหละ คันหน่อไม้ถืกฝนใหม่น่ะ อ่อนแฮง แล้วฝนมาจักหน่อย หม่องนี้ก็น้ำท่วมเลยนะครับ หาบ่ได้ หาได้แต่ช่วงฝนบ่ทันเร่ง คันฝนเร่งนี่หม่องนี้มันเป็นแบบ เป็นหลุมนะครับ น้ำสิท่วมเบิดเลย ครับ นี่ นี่เนาะครับอยู่นี่ โอ้โห แข็ง จกเอาเลย ปั๊บ สวย หลายนะครับ งามวะ สีชมพู กำลังเริ่มออกครับ มันมีหนามอยู่นี่ครับ อันนี้ ไก่ ก็สิหน่อประมาณนี้ครับหน่อไม้กะสะ เพราะว่ากอมันก็กอน้อยๆ ไปทางพุ่นดีกว่าครับค่อยบ่หกปานใด นี่ครับ ย่างลงไปข้างล่างอีกเดี๋ยวก็ ค่อยโง่ขึ้นครับเพราะว่ามันก็บ่ทันได้ออกนะ ออกตั้งแต่ขานอกครับบางใดอัน ก่อไผ่หนาๆเนี่ยนี่สิ บ่ทันได้ออกเลยครับเด้อ ออกแต่รอบนอกนะครับขาในบ่ออก เอาไปเบิ่ง ข้างบนกัน เกือบรีบบูดเลยนะ แดดร้อนแฮง ครึ้มอยู่เลยครับครึ้มคือแบบฝนสิตกอีกรอบพุ่น แต่ว่าแบบแฮง เอาเป็นเอาแฮง เอาคนมาหาหน่อไม้ เอาสามเอานี่เอาไว้เพิ่นซ้ำ บ่ค่อยใหญ่ปานใดนี่ จอดรถไว้ข้างบน น้ำเบิดแล้วเด้อครับน้ำผมก็ได้เอามา กินไปละ นัก โอ้ย ตั้งที่เลย เรื่องดีๆเลย ปิดได้ ว่าคันสิพาไปซั่น บ่ไหวครับโอ้ ช่องใส่อันของหม่องใส่รถนี่กัน ช่องบักใหญ่เด้อพุ่นน่ะโอ้ <laughs> ไปครับ ไปหาหม่องใหม่กัน มาทางพี้ครับ มาป่าใหม่ บ่มี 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 ไปครับ ย่างออกขึ้นไปหารถกันครับ บ่มีเลยครับ แต่ว่าบางแลงบางนั้นคนก็มาหาขุดมาหาเบิ่งอยู่ แต่ว่าก็บ่มีนะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ อยากหาอีกอยู่ แต่ว่ามันบ่มีอีหลีครับ มึง พุ้นน่ะ บ่มีเลย เอาครับ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวหาทางหมุนไปหารถก่อนครับ สวัสดีครับ